สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แซบยกครัวนะครับสองพี่น้อง วันนี้เราพามาชิมอาหารนะฮะ มายกครัวกันมาเลยนะฮะ ดูดิครับ
อืม
วันนี้เราพาลูกๆหลานๆเรามานะ อร่อยไหมแม่เมียว
อร่อย
สุดโอ้โหดูสิฮะ
อร่อย เอ็มระวังเอ็ม เนี่ยเอ็มเมียว
น้องเอ็มระวัง
นี่ฮะ
เมียว
ตก
หม่อมถนัดแดกมาด้วยวันนี้ งามเลยจัดไป
ไกลเหรอ
ดูนะฮะ ดูดูสิ
ใครว่าหม่อมถนัดแดก
แม่
เพราะว่าแม่หา
เอาละ เอาละ
แม่ของ
มะเหมี่ยวจะกินแล้วนะครับ
ว้ายตายแล้ว
อ่า
ไว้แต่แล้ว คำใหญ่ๆเลย
อ้าว อร่อยมาก
ถ่ายบรรยากาศ
อ่าอร่อยอร่อยฮะอร่อยอร่อยฮะ
ตอนนี้กำลังร่มๆเนี่ยบรรยากาศดีดี
ดูสาวๆสองคนนี้ก็
กินจานนี้ไม่รู้อันไหนไข่อันไหนมะเขือเทศ
สุดๆสวิงกันอยู่นะ
ควานหา
น้องแพรโอ้โหเฮียอ๋องก็
สุดยอด
อร่อยมากสุดยอดสุดยอดครับ โอ้คุณนายหมวยมาด้วยวันนี้ นะฮะ
ครอบครัวตัวกลม
เต็มที่เต็มที่มาเลยวันนี้ ดูบรรยากาศ เนื้อที่เขาค่อนข้างใหญ่ๆทำร้านได้สวยงามมากครับ เป็นร้านซุ้มๆเลยไปนั่งกันนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราลงไปถ่ายข้างล่างกันนะ ครับสวัสดีครับ